เดี๋ยวเราไปขี่เล่นในหมู่บ้านกัน ไปยัง พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมยัง
พร้อมแล้
โอเค
ว
โอ้โหพุ่งแล้ว bye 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 ปั่นกันแบบสบาย bye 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 ไม่ได้บิดมือคันเร่งนะ ปั่นระบบไฟฟ้านะครับ หรือจะปั่นเป็นจักรยานธรรมดาแบบนี้ก็ได้นะครับ ไม่ต้องใช้ไฟฟ้านะ เบาๆแบบนี้เลยนะครับ หมุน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  สวัสดีครับ BJP Electric Bike Japan นะครับ มาวันนี้อากาศดีๆนะ ช่วงนี้หนาวๆแล้วพาลูกทั้งลูกชายและลูกสาวขี่รถเล่นกันนะครับ มาดูกันว่าปลอดภัยแค่ไหนสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ ล็อกคอได้ด้วยจอดอย่างเงี้ยนะผมไว้ไกลๆเลย นี่มองกล้องมองกล้องทั้งพี่ทั้งน้องเลย อ่า ปลอดภัยนะครับ safety มีตัวล็อกเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปขี่เล่นในหมู่บ้านกัน ไปยัง พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมยัง
พร้อมแล้
โอเค
ว
ใหม่กว่านี้ก็ป้ายแดงแล้วครับ บอกเลย เราปั่นระบบไฟฟ้ากันหน่อยละกันเนาะ เดี๋ยวปลดล็อกคอก่อน โอ้โหพุ่งแล้ว bye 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 ปั่นกันแบบสบาย bye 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 บิดคันเร่งสบายสบายนะครับ ขับเล่นในหมู่บ้านเนาะ
Oh, so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
บ๊ายบาย
Oh, so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
หมุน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  Yamaha นะครับ คันนี้ใช้งานได้สามระบบมีเปิดปิดไฟหน้าด้วย แบบนี้ขี่เล่นในหมู่บ้านสบายๆเลยนะครับ มามาแจ้งราคากันเลยละกันสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ ผมรีวิวเป็น สามสิบหก โวลต์นะครับ ราคา สามสิบหก โวลต์เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย บาท ถ้าอยากได้ออปชั่นแบบนี้เลยนะครับ มีตัวซ้อนท้ายเด็กข้างหลังนะ ลูกค้านะครับ มีลูกสองคนนะ ออฟเซ็ตแบบนี้เลย มีตัวชาร์จให้ด้วยนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อย บาท ถ้ามีลูกคนเดียวนะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย บาท ตัวนี้เป็น สามสิบหก โวลต์นะครับ แบตเตอรี่ใหม่ ลิเธียมนะครับ มีประกันแบตให้ด้วย หก เดือน ซื้อที่ร้าน BJP หมดกังวลใจนะครับ ซื้อที่นี่ซ่อมฟรีตลอดอายุการใช้งาน เสียเฉพาะค่าอะไหล่ครับวันนี้ขอตัวเพียงเท่านี้นะ พาลูกไปขี่รถเล่นก่อน อากาศมันดีนะครับ ไปละ บ๊ายบาย บ๊ายบายเร็ว บ๊ายบาย บาย
Bye.